ออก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 
มาแล้ว
มาแล้ ว
เอาละวะเอาละเว้ยพี่น้องครับผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็การแข่งขันเรือเป็นวันที่สองขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองคายในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามพระบรมราชกุมารีประจำปีพุทธศักราช 2566 เรือดีเรือดังล่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยในนามเจ้าแม่ประดู่ทองชลบุรีใส่กับเรือดีในนามของเทพนรสิงห์88อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเปิดผายแรงแซงกันออกมาเร็วเว้
เอาละเว้ยดูสิว่าเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือจะทำอะไรเทพนรสิงห์เป็นแปดได้ไม่หนอนในเมื่อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองฉลามไหลฉลามไหลชนบุรีต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างแทรกลุยแหลกแรกมาพยักไหลนรสิงห์88หนีละจ้า
ย
หนีได้ไหมหนีได้ดีไปอ้าวมาแล้วมาแล้วพี่น้องทหารเรือมาแล้วทหารเลยมาทหารเรือทหารเรือมาแล้วพี่น้องเชียร์หน่อยขณะนี้ทหารเรือใส่เสื้อสีมันอยู่ร่องสีแดงรู้ตัวว่าเราเริ่มอดเริ่มฟัดขึ้นมาว่ายังไงเทพนรสิงห์พยัคฆ์ร้ายไม่เวียนตายแห่งลุ่มน้ำมาสักขณะนี้มองด้วยสายตาขณะนี้ยังเหลื่อมล้ำอยู่ประมาณนิดหัวเรือเริ่มสมันเกินเสมอกันขึ้นมาแล้วโว้ย
150 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ประตูกำลังจี้ขึ้นมาประตูกำลังจี้ขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของเทพนรสิงห์88ตอนนี้ตีแห้งแสงหนีตีแห้งแสงหนี50 เมตรสุดท้ายไผ่สิเป็นไผ่อาจารย์เอ้ย
50 เมตรสุดท้ายยังดูกันไม่ออกยังดอกกันไม่ได้ตอนที่สู้ซี่สู้ซี่แปรดูแปรแปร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 และแล้วเรือทั้งสองลำ
แปดแปด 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 แปดแปด
พวกเข้าเส้นชัย
พวดเข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ นะโอ้โหนะฮะ